อนาจารเรื่องอะไร
ไม่รู้ดิ
เป็นหมายเป็นหมายจับครับคุณลุง
ทำไมก่อนนี่
เป็นหมายจับของศาลอาญาเออศาลศาลอาญามีนบุรีครับ
เอ่อ
ก็คือตรงนี้ก็คือมันจากสนลำหินใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นหมายของสนลำหิน
โอ้แล้วผมอนาจารอะไรวันนั้นผมถ่ายรูปกันนั้นอ๋อคืออนาจารอ๋อคือโอเคไม่ไม่รับทราบ
เมาที่ไหน
เมาในเซเว่นนะครับ
เมาเซเว่นเลย
ใช่เมาในเซเว่นแล้วก็แบบไม่รู้วันนั้นผมจะก้มเก็บอะไรก็ผมบอกว่าเออ ผมไม่อยู่บ้านผมออกไปนอกก็น้องจะมาคุยบอกว่าเออก็มาคุยกันแล้วที่โต๊ะมาเคลียร์กันนะก็อืมเรารู้แบบไม่รู้เด็กว่าผมจะกบ เก้มอะไรอย่างเงี้ย
เจอคลิปแอบถ่ายนะ
โอ้ มีกี่คลิปอะครับ
สองคลิป
ลุงชี้ด้วยครับ ชี้
แล้วลุงไปถ่ายเขาทำไมอย่างเงี้ย
ก็ผมไม่ได้ที่จะว่าไม่ไม่รู้ผมจะอะไรแล้วผมจำไม่ได้นะ
อืมถ่ายอย่างงี้มันจะอะไรอะลุงมันถ่ายอย่างงี้มันไม่ได้เออถ้าถ่ายเห็นหน้าเขาเห็นอะไรก็มันก็ยัง ลุงไปถ่ายอย่างงี้ไม่กลัวเขาแจ้งความอีกเหรอ
ผมก็ไม่ได้อะไรมากครับตรงนี้
ลุง ลุงก็รู้ว่าพฤติกรรมแบบนี้มันผิดกฎหมาย
ถ้ามีใครมาถ่ายแฟนลุงชอบไหม
อืม